เฮ้ยมาแล้ว กูเห็นละ ได้อยู่ เอาดิไอสัตว์อย่างไกลเลย กูยิงโดนได้ไง สวย ตัวนึงสวย เอ้า ไอริเวอร์ <laughs> ช้านิดเดียว ตรงหลังอะ สวย <laughs> เข้าเลยระวังสไนอีกตัวหนึ่งถ้ามีนะถ้า อยู่ในนั้นแหละรีบ นี่ไงทันละ เนี่ยสวย อยู่เอ ตายหนึ่ง โดนละ แล้วมาละ เนี่ย นี่ไง ฮะ สวย นี่ไง โอ้ย ใช่ใช่เอนะเพียบ ได้อยู่ นี่อ่ะ นี่อ่ะให้ช็อต สวย ทุกที กูเลยเป็นคนไม่ชอบไปกับใคร กูจะยิงเคลียร์พื้นที่ให้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยเกือบตาย เกือบไม่รอดพี่เอ้ย สวย กูยิงไว้ก่อนเลยตาเนี่ย โอ้โห อีกตัวหนึ่ง สวย วู้ฮู้ ชนะสักทีฮู้
โอ้โห ทีมกูไม่สู้มึง โอ้ขนาดเขาเป็นแคนเขายังยิ้มเลย คือ สองตัว ไอ้ทีมตรงมุมนั่นแหละพี่ ไปแล้ว
โอเค สวย เนี่ยสวยลิฟ สวย
กูบอยต่อเพื่อนผมยิงปืน
เอ้ย เฮ้ยพี่เขาสู้นะลิฟปีเขาสู้
เอื้อ
เอาดิเอาดิ กูหมดแม็กนะไอ้สัส
ทุกคนนี้มันก็ยิ้มนะ
ยิ้มยิ้ม โอ้
พวก
รอยกระสุน
แคนเราอะ
ลิฟลิฟมามามา
แล้วมันก็อยู่ทางพี่ด้วยนะ
ได้อยู่ทางพี่หมดเลย หนึ่งตัว เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
ได้อยู่
บุกกอง
Take sides, opinionated, fight until the ashes fly. Love is lost without a sign. When will we realize to polarize is one of their greatest desires?